Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you.
เลือกระบบให้ถูกที่ขายดีไม่มีสะดุด หากลูกค้าพบปัญหาในการใช้งานเครื่องคิดเงิน POS ไม่ว่าจะเป็นระบบยังไม่เสถียร ช้า อืด หรือไม่ตอบโจทย์ตามความต้องการในการใช้งาน มาทางนี้เลย Seasunsoft พร้อมให้บริการคำแนะนำแก่ลูกค้าทุกท่าน ร้านหน้าค่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งอยู่บนเลขที่2/5 หมู่ 2 ตำบลสะพานไม้แก่น อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน 432 ระบบเครื่องคิดเงิน POS ของ Seasunsoft ได้ตอบโจทย์ตามความต้องการสำหรับกิจการด้านวัสดุก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการยิงขายที่สะดวกรวดเร็ว การออกบิลใบเสร็จที่สามารถออกแบบใบเสร็จได้ตามความต้องการ ตัวหนังสือก็ใหญ่ อ่านง่าย และชัดเจน การออกบิลใบเสร็จที่มีการแยกช่องทางการชำระเงิน และส่วนลดท้ายบิลให้กับลูกค้า ระบบสะสมแต้มสำหรับสมาชิก เพื่อจูงใจให้ลูกค้าเกิดการซื้อซ้ำ หรือแม้กระทั่งระบบราคาส่งที่สามารถใส่ระดับราคาได้ตามกลุ่มประเภทลูกค้า เช่น ลูกค้า VIP ลูกค้าสมาชิก หรือลูกค้าขาประจำ กรณีสินค้าไม่มีบาร์โค้ดสามารถสร้างสมุดแฟ้มบาร์โค้ดลอย หรือทำปุ่มจัดแสดงที่บริเวณหน้าขาย แล้วสามารถคลิกเมาส์ไปที่ตัวรูปสินค้าได้เลย รองรับระบบเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงิน หรือใบเรียกเก็บ กรณีลูกค้าค้างชำระ ระบบจะบันทึกให้ไว้ทั้งหมด ว่าลูกค้ามีค้างชำระกับร้านเรา ถึงคิวนัดชำระวันไหนบ้างทำให้ไม่พลาดทุกรายละเอียดการเงิน ระบบของ Seasunsoft เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่มีการพัฒนาต่อเนื่องโดยโปรแกรมเมอร์มืออาชีพ ประสบการณ์กว่า 25 ปี เราจึงให้ความสำคัญในเรื่องความเสถียรของโปรแกรมเป็นอย่างมาก เพื่อให้ลูกค้าได้รับประโยชน์สูงสุดในการใช้งานระบบ POS ลูกค้าจึงไม่ต้องกังวลในเรื่องของยอดเพี้ยน รายงานไม่ขึ้น ใบเสร็จไม่ปริ้นยอดเป็นศูนย์ หรืออื่นๆให้มากวนใจในการใช้งานโปรแกรม เพราะบริษัทของเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปติดตั้งอบรมสอนงาน ให้ท่านฟรีที่หน้างาน ตัวอย่างเราจะสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม ตั้งแต่แรกเริ่ม จนถึงการยิงขายออกบิล และการดูรายงาน หากท่านคือหนึ่งในลูกค้าที่กำลังมองหาระบบ POS หรือกำลังประสบปัญหา POS ที่ใช้อยู่ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ มาทางนี้ได้เลย เราคือความคุ้มค่าที่จะมอบให้แก่ลูกค้าทุกคน เติมสีสันให้ธุรกิจของคุณได้ที่ 061-542-9828 หรือ 094-289-1691 สามารถแอดไลน์ ID มาที่ Line ID softwarethai www.seasunsoft.com หรือ www.facebook.com/postsoftwarethai